เหลืออยู่2ชิ้นเองอะ ที่สองคนเอาไปแบ่งกันก็ได้ หนูอิ่มแล้ว
ไม่เป็นไร น้องเก็บไว้กินเองเหอะ พี่มีตังค์เยอะ จะซื้อกี่กระปุกก็ได้ แต่พี่ขอบอกอะไรน้องไว้อย่างหนึ่งนะ ช่วยศึกษาเรื่องมารยาทนิดนึง
ใช่ อย่าหาว่าพวกพี่สอนเลยนะ มารยาทอ่ะมันสำคัญ ถ้าคิดจะอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย
แต่พี่เข้าใจนะว่าน้องอ่ะยังเรียนอยู่ เรื่องการใช้ชีวิตในสังคมน้องอาจจะยังไม่ค่อยมี พี่ให้อภัยได้
ลองไปหาอ่านดูนะ ในเน็ตอ่ะมีเยอะแยะ ของส่วนตัวกับของส่วนรวมอ่ะมันต่างกันยังไง โตมาจะได้ไม่เป็นภาระของสังคมนะจ๊ะ
ไปเถอะเฟิร์ส ไม่ไหวเด็กสมัยนี้
จริง
เอาน้ำไหม หากุญแจรถก่อน ไหนเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ย